โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับ ที่อยู่สู่รายการเคเตอร์บอทีวีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับSurvival Game นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟเรโบนะครับ เป็นเซิร์ฟเก่านะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันเต็มนะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเลือดกูเหลือเท่านี้นะฮะ ช่างหัวแม่มันเถอะนะครับ อ้าว คุณไอเจ คุณไอเจนะฮะ อัพคลิปเมื่อกี้นี้ เฮ้ย แล้วกูเข้าไปกูจะตายปะวะ ทำไมสองคนนี้ skin มันคล้ายๆกันเลยวะ เอ๊ะ ผมว่าผมออกเข้าใหม่ดีกว่า อือฮึ เอาเซิร์ฟเวอร์ full นะครับ ก็คือ แล้วสกายวอลมันเปลี่ยนเป็น 12.0 เอ้ย 12.1 ไม่รู้ทำไม โอเค ได้เล่นเซิร์ฟ น่าจะเป็นเซิร์ฟเก่านะครับ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมก็ต้อง login นะครับ LOGIN 08879052494 แม่ ได้ข่าวว่าคลิปล่าสุดเนี่ย คุณนันนะฮะ คุณนันซ่าซ่าไทยแลนด์เฮียหาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม เห็นว่าจดใหญ่เลย มั้งนะครับ นี่เฮียอะไรวะ อ๋อ นี่หน้าอยู่นี่ เรารอสักพักดีกว่า โอเค กดเข้าไป อีก 2 นาทีครึ่งนะครับ แล้วคนก็เยอะแยะมากเลยนะฮะ ดูซิว่าใครจะมาเป็นพันธมิตรกับเราบ้างนะครับ ใครจะใจดีเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่า จะมีหรือไม่นะครับ แม่ เดี๋ยวส่วนเรื่องเสียงเกมนะผม part นี้จะไม่มีนะ เพราะกูฟังเพลงอยู่นะครับ ขอสักคลิปนะครับ อ้าว สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ มีคุณวีนอมหรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องงงนะว่าคุณวีนอมคืออะไรนะครับ คือคนที่เล่นกับผมเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้ทำอะไรแย่ๆไว้นะครับ ก็คือผมทิ้งเขานะฮะ <laughs> เพื่อไปหาของกิน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห เหี้ย กูโคตร โคตรแบบสำนึกผิดอะโคตรเสียใจอะคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ตายครับ เขาไม่รอดนะฮะ คราวนี้จะไม่ให้เกิดแบบนั้นอีกนะครับ โอเค ใครอยากเล่นกับผมนะครับ ทักมาเลยนะครับ ทักทางเฟซนะครับ เฟซชื่อทีทัศน์รักษานะครับผม เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้นะฮะ จริงๆ กูชื่อทีทัศน์พืชมงคลนะครับ แต่ว่ากูไปเปลี่ยนเป็นทีทัศน์รักษาซะแล้วนะครับ ก็ถามว่าใครตั้งให้นั่นเหรอ ก็เพื่อนเพื่อนเหี้ยๆที่โรงเรียนนะครับ เอาเฮ้ย อีก1 นาที hurry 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 รีบๆหน่อยนะครับ Hello โอเค Hello ไปดังๆอ้าว Messenger โดนบล็อกซะแล้ว slash login 0879052494 โอเค เอ้า ไอ้เวเนี่ย โอ้ my god VIP ไอสัตว์ โอ้โหย ไหนนั่นก็ VIP ครับ ไหนใคร VIP อีกบ้าง VIP เหรอ VIP โอ้ my god โอ้โห แม่งเยอะสัตว์อ่ะ อุ้ยเริ่มแล้ว โอเค ไป เหี้ยช้าชิบหายเลยเหี้ยเอ้ย VIP VIP มึงได้ของแล้วมึงจะไปเอาอีกทำพ่ออะไรล่ะเหี้ย โอเคเก็บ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 ดูเหมือนมันจะทำการ ไม่ให้ ของคนอื่นนะครับ เพื่อที่ว่า มันจะได้ฆ่าคนอื่นได้ง่ายๆนะฮะไม่ให้มี อาวุธนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้คือผมเดาล้วนๆนะครับผมจากประสบการณ์ พ่อของสีใส อุ๊ยอุ๊ยไอสัตว์อุ๊ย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  อุ๊ยเหี้ยอะไรนั่นน่ะโอ้โหย ฮัลโหลฮัลโหล โอเคตอนนี้คนนั้นโดนไล่ล่าไปแล้ว เหลือเรานะครับเราจะรอดหรือไม่นะครับ VIP เว้ย เซิร์ฟนี้เปิดมาเจอ VIP เยอะชิบหายเลย โอเค VIP เพียบ โดนไปเราตายแน่ๆทำไงดีวะ โอเคค่อยๆลงแล้วกัน โอเครอดนะครับโอเคใช้ได้อยู่ โอเคแมปนี้นะครับคิดถึงมากๆเลยนะครับคิดถึง คุณคนนั้นนะครับคุณคนไทยนะครับที่ว่าเขาช่วยเราไว้ ซาบซึ้งในพระธรรมครับ อุ๊ยอุ๊ย ว่าแต่ว่าไอ้ตรงนั้นนี่ไปเอายังไงวะ เราต้องลุยลาวาเข้าไปนะครับ โอเคลองดู ลองดูลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันโดนลาวาก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วป่าวะ ใช่เลยนะครับ กูต้องไปลุยลาวาเข้าไปแน่ๆ โอเค วาร์ปพ่อมึงสิ โอเคมีของอะไรไหมมีพวกนี้ แล้วครับแล้วก็อุ้ยอุ้ยเย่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  เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ โอเคเอามาก่อน เอามาก่อนเอามาก่อนไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว โอ้โห โคตรจะเกลียด VIP อุ้ยเหี้ย โอ้ no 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 เอ๊ะฮะ ฮะ โอเค น่าจะเชื่อใจเขาได้ ปิดแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว โอเค ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยว สักครู่ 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 ฮะ โยนเหี้ยอะไรมาอีก โอเค สักครู่ครับ โอเค เอา เอา ไอสัตว์ เอา กูก็นึกว่าไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ พลิกแพลงมากนะครับ กูเปิดเข้าไปดู Messenger แป๊บเดียวนะครับ มึงนี่จัดกูเลย เหี้ยชิบหายเลย คือมันมาทำเป็นแบบล่อๆ แถวตรงที่ผมยืนนะ เห็นปะ เออ แบบมันโยนเพชรมาให้เว้ย แล้วทีนี้ผมก็นึกว่ามันไม่ทำผมอะ สุดท้ายมันก็ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใครชอบอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ